แม้จะมาจากต่างประเทศมาอยู่ถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษา แต่พุทธศาสนิกชนจากประเทศเมียนมา และแรงงานต่างด้าวชาวพม่าที่มาทำงานที่บริษัทสาฟาร์มจำกัดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่า 3,000 คน ยังสามารถร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับชาวบ้านในพื้นที่ได้ โดยร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ที่วัดทรัพย์เกษตรใน เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวช โดยเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2562 เวลา 9 นาฬิกา ที่วัดทรัพย์เกษตรในตั้งอยู่เลขที่ 125 หมู่ 9 ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีพุทธศาสนิกชนจากประเทศเมียนมาที่มาประกอบธุรกิจในประเทศไทย พร้อมทั้งแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ซึ่งมาทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทโกลเด้นไลน์บิสเนสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทสาฟาร์มจำกัด ที่ประกอบธุรกิจผลิตไก่สดแช่แข็ง เพื่อการส่งออกต่างประเทศแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 4 บ้านลำตะเคราะห์ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวชาวพม่ามากที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยนางมัจจีไอจุ้ยนักธุรกิจชาวเมียนมา เป็นประธานฝ่ายคารวะและครอบครัว พร้อมกับแรงงานต่างด้าวชาวพม่าจำนวนกว่า 3,000 คนได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2562 เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชโดยมีพระครูประโชติพัชรธรรมเจ้าอาวาสวัดทรัพย์เกษตรในเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งการเดินทางมาทอดกฐินสามัคคีของคณะดังกล่าวนั้นนะครับใช้รถยนต์กว่า 70 คัน โดยมีการจัดตั้งกองกฐินสามัคคีที่บริเวณหน้าบริษัทสาฟาร์มจำกัด และได้มีการเคลื่อนขบวนแห่ผ่านตัวตลาดตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันมาที่วัดทรัพย์เกษตรใน รวมระยะทางเกือบ 20 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงได้มีการประกอบพิธีตามประเพณีการทอดกฐินสามัคคีของชาวเมียนมาที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยหญิงสาวจะพากันแต่งกายชุดพื้นเมือง ชาวเมียนมาอย่างสวยงาม ส่วนผู้ชายก็จะนุ่งสโลง สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก และก่อนที่จะมีพิธีถวายกฐินชาวเมียนมาจะพากันฟ้อนรำเพื่อถวายให้แก่พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด และหลังจากนั้นชาวเมียนมาทั้งหมดโดยการนำของนางมาจีไอจุ้ยประธานกฐินนำขบวน พาเพื่อนชาวเมียนมาเดินแห่องค์กฐินวนรอบพระอุโบสถวัดทรัพย์เกษตรใน3รอบ จากนั้นนำกฐินไปถวายพระครูประโชติพัชรธรรมเจ้าวาดวัดทรัพย์เกษตรในและคณะสงฆ์โดยชาวเมียนมาเชื่อว่าหลังจากการทอดกฐินสามัคคีแล้วจะทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว จึงพร้อมใจกันจัดตั้งกองกฐินสามัคคีมาทอดถวายพร้อมกับฟ้อนรำถวาย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและการงาน ซึ่งในการทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2562 ที่วัดทรัพย์เกษตรในในครั้งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนจากประเทศเมียนมา รวมถึงแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ที่ถึงแม้จะจากประเทศมาอยู่ถิ่นแดนไกลไม่ได้อยู่ในประเทศของตน แต่ยังสามารถร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับชาวบ้านในพื้นที่ได้ โดยได้ยอดเงินผู้บริจาครวมทั้งสิ้นกว่า 600,000 บาท ซึ่งพุทธศาสนิกชนจากประเทศเมียนมา และแรงงานต่างด้าวชาวพม่า รวมทั้งชาวบ้านที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมถวายเงินเพื่อทำนุบำรุงศาสนสถานและร่วมก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชไว้ใช้ประกอบกิจของสงฆ์ในการปฏิบัติธรรมและพิธีต่างๆ ตามเจตนารมณ์ของพุทธศาสนิกชนจากประเทศเมียนมาและชาวบ้านในพื้นที่ต่อไป
အခုဆိုကျွန်တော်တို့ဟာလာအာရိယကထိန်မကြီးဖြစ်တယ်မမြင့်ကြီးခေါ်မနန်းမြင့်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။သူရဲ့မိသားစုကနေပြီးတော့ဘတ်ငွေသိန်းပေါင်းများစွာနော်မတည်ပြီးတော့ကထိန်ပွဲကြီးကျင်းပနေတာဒီအာเจ้าภาพของพี่มัจจีมา ร่วมกฐินเป็นเจ้าภาพใหญ่ครับ แล้วก็เป็นพี่น้องชาวพม่าทั้งหมดอยู่บริษัทโกเดไลน์บิสเนสจำกัด มา
ที่หอประชุมสถานีตำรวจภูธรศรีเทพ พันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาผู้กำกับการโรงพักศรีเทพ จัดกิจกรรมเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ ประจำปี 2562 ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีนายสาชัยจำประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีเทพเข้าร่วมงาน ซึ่งสถานีตำรวจภูธรศรีเทพได้จัดพิธีมอบกิตติบัตรให้กับผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรมวันตำรวจประจำปี 2562 มอบกิตติบัตรเชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจที่ประพฤติปฏิบัติดีเยี่ยม ตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี 2562 มอบใบประกาศข้าราชการตำรวจที่สำเร็จการศึกษาฝึกอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและสกัดกั้นยาเสพติด มอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจในสังกัด จากนั้นมีพิธีทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองอันหนึ่งวันตำรวจไทยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2458 ซึ่งในอดีตนั้นเป็นวันประกาศรวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมตำรวจ ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมตำรวจจึงได้ยึดถือเอาวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันตำรวจ และได้มีการประกอบพิธีวันตำรวจอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2492 ซึ่งในขณะนั้นพลตำรวจเอกหลวงชาติตระการโกศลเป็นอธิบดีกรมตำรวจและมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีกระทั่งถึงปี 2560 ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงให้วันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันที่ 17 ตุลาคม 2541 เป็นวันตำรวจไทยแทนวันที่ 13 ตุลาคมในอดีตเนื่องจากวันที่ 13 ตุลาคมตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและเทิดทูนพระองค์ท่าน 13:50 น.ของวันที่ 20 ตุลาคม 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถนักท่องเที่ยวโดยรถยนต์ปิกอัพยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนผพึ่งชชิง 2706 นครศรีธรรมราชซึ่งบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มรถถูกรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสีน้ำเงินเข้มรุ่น GX5 หมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ 1959 พิษณุโลกซึ่งเป็นรถนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันขับชนท้ายรถโดยเหตุเกิดบริเวณจุดกลับรถบนถนนทางหลวงหมายเลข 12 หล่มสักพิษณุโลกบริเวณหน้าทางเข้าเทศบาลตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บ 8 รายซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพและอาสาสมัครกู้ภัยสมาคมกกไซในพื้นที่ให้การช่วยเหลือนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาค้อด้านพันตำรวจเอกอาทิตย์ยาแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาค้อกล่าวว่าได้รับรายงานในเบื้องต้นว่ารถปิกอัพมีคนขับและผู้โดยสารมา 12 คนโดยกำลังจะเบี่ยงเข้าเลนช่องยูเทิร์นทำให้รถเก๋งมาสด้าซึ่งมีคนขับและผู้โดยสารรวม 2 คนซึ่งขับตามหลังมาพุ่งเข้าชนท้ายรถปิกอัพอย่างแรงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายคนแต่โชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดทั้งนี้ล่าสุดอยู่ระหว่างการตรวจสอบในรายละเอียดของพนักงานสอบสวนโรงพักเขาค้อนายวิชาญดาทุมมาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครองอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดกีฬาลินสัมพันธ์ชุมชนโดยนายบุรชัยมั่นคงเจริญผู้บริหารโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นายทรงพลคล้ายเดชหัวหน้าสวนอ้อยคณะผู้บริหารพนักงานโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองและชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงโรงงานน้ำตาลร่วมงานสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันกีฬาลินสัมพันธ์ชุมชนในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีระหว่างโรงงานกับชุมชนเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและสร้างสุขภาพอันดีแก่ทุกคนในชุมชนโดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ประกอบด้วย 7 ทีมได้แก่ทีมจากบ้านบึงนาจานทีมบ้านท่าไม้ทองทีมบ้านสะปรือทีมบ้านนาตระกุดทีมบ้านแควปาสักทีมบ้านสีเทพน้อยและทีมโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองโดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลเปตองกีฬาพื้นบ้านและการประกวดกองเชียร์ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและเกิดความรักความสามัคคีในชุมชน
เป็นการออกกำลังกาย ได้ใช้กีฬาเป็นเรื่องในการทำให้เกิดความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แล้วก็มีสปิริตของนักกีฬา
แน่นอนครับ มาครับ มาแล้ว ส่วนฟุตบอลในสนามนะครับ ฟุตบอลก็จะทำเริ่มเตะแล้ว สับปืนนะครับ แล้วประสักไปยืนรอแล้วนะครับ บ้านสับปืนนะครับ ขอตัวแทนนะครับ แจ้งกรรมการก่อนครับ นักกีฬากำลังแต่งตัวเตรียมพร้อมก็ให้มาแจ้งนักกีฬาไอ้กรรมการนะครับ เอ้า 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 โอ้โห บอล
สมพัด
สมพัด
สมพัด สมพัด มีโสมเกาหลีสกัด
มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้ง โสมพลัส อร่อย แรง 10 บาท
เมื่อเราใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรารัก สิ่งนั้นจะเติมชีวิตเราให้เต็ม All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage ความทรงจำจะเดินทางไปพร้อมกับเทคโนโลยี คัสตอมได้ในแบบที่เราเป็น เพื่อเติมเต็มชีวิตที่เราใช้ ดีไซน์ข้ามกาลเวลา ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
สมพัด
สมพัด
สมพัด สมพัด มีโสมเกาหลีสกัด
มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้ง โสมพลัส อร่อย แรง 10 บาท
18 ตุลาคม 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีงูขนาดใหญ่เลื้อยตกลงไปในบ่อน้ำลึกซึ่งภายในนั้นมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นจำนวนมากโดยที่งูตัวดังกล่าวนั้นเริ่มมีสภาพที่อ่อนแรงลำตัวเริ่มซีดคาดว่าตกน้ำมาแล้วหลายวันจึงจัดเตรียมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานไปที่เกิดเหตุบริเวณหลังบ้านเลขที่ 54 หมู่ 1 ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ่อบาดาลเก่าทำด้วยวงท่อซีเมนต์ฝังดินเรียงกันทั้งหมด 5 บ่อ โดย 4 บ่อแรกนั้นถูกดินถมจนเต็มแต่บ่อสุดท้ายพบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นจำนวนมากเมื่อก้มมองลงไปในบ่อพบงูขนาดใหญ่ลำตัวสีเหลืองสลับกับน้ำตาลดำกำลังพยายามที่จะเลื้อยวนไปมาเพื่อหาทางขึ้นมาปากบ่อแต่พอเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์จับก็รีบมุดน้ำหนีลงไปก้นบ่อทันทีโดยที่เจ้าหน้าที่เฝ้ารออยู่ปากบ่อนานเกือบครึ่งชั่วโมงงูตัวดังกล่าวก็ไม่มีทีท่าว่าจะโผล่ลอยน้ำขึ้นมาจับให้สักทีจึงตัดสินใจหาตะขอเหล็กมัดใส่ปลายไม้พยายามควานหาตัวที่ก้นบ่อกระทั่งสามารถเกี่ยวขึ้นมาสู่ผิวน้ำก่อนที่จะใช้อุปกรณ์จับได้สำเร็จอย่างปลอดภัยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นงูหลามใหญ่ขนาดลำตัวยาวกว่า 2 เมตรครับจึงได้ช่วยกันจับใส่ถุงปุ๋ยนำไปปล่อยในป่าคืนสู่ธรรมชาติต่อไปจากการสอบถามนางสมหมายกองมลอายุ 65 ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตนทำการซื้อขายที่ดินมาจากเจ้าของเดิมซึ่งเคยเป็นโรงสีเก่ามาก่อนโดยเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาได้ว่าจ้างรถแบ็คโฮเข้ามาดำเนินการปรับที่และรื้อโครงสร้างโรงสีเก่าเพื่อปรับพื้นที่ทำการเกษตรปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัวกระทั่งวันนี้ตนเดินสำรวจบริเวณสุดเขตแดนซึ่งอยู่ติดกับไร่อ้อยพบว่ามีบ่อบาดาลเก่าซึ่งใช้เป็นบ่อพักน้ำของโรงสีโดยที่1ใน 5 บ่อพบว่ามีน้ำท่วมขังอยู่เป็นจำนวนมากตนจึงชะโงกหน้ามองลงไปในบ่อก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นงูหลามใหญ่พยายามเลื้อยวนไปมาเพื่อหาทางขึ้นมาจากปากบ่อแต่เนื่องจากระดับน้ำกับขอบบ่อห่างกันประมาณ 1.50 เมตรครับทำให้งูหลามนั้นไม่สามารถขึ้นมาได้ประกอบกับตามลำตัวเริ่มมีสีซีดจากการที่ถูกแช่น้ำมาแล้วหลายวันคาดว่าขณะที่รถแบ็คโฮทำการปรับที่และรื้อถอนนั้นงูหลามที่อาศัยอยู่ในบริเวณโรงสีเก่าตกใจเสียงของรถแบ็คโฮจึงเลื้อยหนีอย่างรวดเร็วก่อนที่จะพลาดตกลงไปในบ่อน้ำบาดาลโชคดีที่ตนเดินมาเห็นเสียก่อนจึงรีบแจ้งกู้ภัยช่วยเหลือได้สำเร็จ
กันดูมาดูที่ท้ายที่ว่าแมคโครทำไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ
ก็พอดีป้าก็เลยเชิงโงกลงไปดูในบ่อก็เลยเห็นงูอ่ะอยู่ในบ่อ
ครับ
ก็คิดได้ก็เลยโทรให้น้องเขาโทรไปหา191เสร็จแล้ว 191บอกครับเดี๋ยวผมจะติดต่อประสานให้พอดีคุณตำรวจก็มา
อืม ครับ
ก็ว่ามันตายหรือเปล่าบอกไม่ตายค่ะ
อืม
ตอนนี้แหละก็เลยอยากให้ช่วยเขาขึ้นจากบ่อได้ช่วยชีวิตเขานะคะไม่อยากให้เขาตายในบ่อนะ
ครับ ครับเบื้อง
18 ตุลาคม 2562 เวลาประมาณ 18:30 น.เจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งเหตุมีชายใช้อาวุธปืนยาวยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านจึงประสานไปยังหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานจุดซับไม้แดงพญาวังพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลบึงสามพันไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านทรัพย์สามัคคีหมู่ที่ 10 ตำบลพญาวังอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พบศพชายหนึ่งคนครับนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนภายในบ้านของตัวเองในสภาพนอนหงายมีร่องรอยการถูกยิงด้วยอาวุธปืนนอกจากนี้ข้างกายของผู้ตายยังพบอาวุธปืนขนาด.22 แบบยาวตรวจสอบภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายธวัชศรีบรรเทาตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่งในหมู่ที่ 4 ตำบลวังใหญ่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เบื้องต้นจากการสอบถามญาติของผู้ตายคาดว่าผู้ตายเกิดอาการเครียดจากปัญหาภายในครอบครัวจึงได้มีการตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จดบันทึกและรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปส่วนศพของผู้เสียชีวิตได้ส่งต่อให้กับแพทย์เวรโรงพยาบาลบึงสามพันทำการชันสูตรศพโดยละเอียดอีกครั้ง นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการพลังสตรีขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่ออบรมให้ความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะในครัวเรือนกับกลุ่มสตรีในเขตอำเภอศรีเทพเพื่อนำไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ดำเนินการโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอศรีเทพโดยได้รับการสนับสนุนงบอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2562 เป้าหมายผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 150 คน มีหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียง เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2562 ช่วงเวลากลางดึก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงกลางดึกของวันที่ 18 ตุลาคม 2562 เวลาประมาณ 01:10 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักเฉี่ยวชนกันเองมีผู้เสียชีวิตคาที่1รายและบาดเจ็บ1รายจึงประสานไปยังหน่วยกู้ชีพพ่งไล16 จุดศรีเทพไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนถนนทางหลวงหมายเลข 219 ช่วงทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave 100 สีดำ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ล้มอยู่ข้างทาง ห่างไปเล็กน้อย พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อเด็กชายสมใจ เหนือเก่ง อายุ 14 ปี อยู่บ้านเลขที่ 55 หมู่ 6 บ้านบึงนาจาน ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ สภาพนอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุทันที จากการสอบถามนายเอ นามสมมติเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าตนเองกับกลุ่มเพื่อนๆประมาณ 10 คน ออกไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณใกล้กัน หลังจบงานคอนเสิร์ตได้แยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนตนกับผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแฟนผู้ตายที่บ้านด้วยกันสองคัน เมื่อส่งแฟนผู้ตายเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อย ตนและผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะกลับบ้านมาด้วยความเร็วสูง ถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางค่อนข้างมืด รถของผู้ตายเกิดเสียหลักมาเฉี่ยวชนเข้ากับรถของตนเอง เป็นเหตุทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มลงไปอยู่ข้างทาง ส่วนร่างของผู้ตายนั้นกระเด็นไปอยู่กลางถนนเสียชีวิตทันที ด้านนายถวิล เหนือเก่ง อายุ 48 ปี ซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายสมใจ เหนือเก่งผู้เสียชีวิต ในนาทีแรกที่เห็นร่างไร้วิญญาณของลูก ช็อกพูดอะไรไม่ออกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แทบไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง เพราะช่วงหัวค่ำก่อนที่ตนเองจะออกไปนาเพื่อเอาน้ำใส่นาข้าวนั้น ก็ได้กำชับบอกกับเด็กชายสมใจผู้ตายว่าห้ามออกไปเที่ยว ให้อยู่เฝ้าบ้าน ช่วงกลางดึกขณะที่ตนอยู่นอนเฝ้านาข้าว ในขณะช่วงดึกขณะที่ตนอยู่นอน ในช่วงกลางดึกขณะที่ตนอยู่นอนนาเฝ้า ในช่วงกลางดึกขณะที่ตนอยู่นอนเฝ้านาข้าวก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์วิ่งผ่านกันเสียงดังผ่านไปหนึ่งรอบ ในใจก็รู้สึกใจไม่ค่อยดี นึกถึงลูกชายแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าลูกชายคงนอนอยู่ที่บ้าน สักพักได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่วนกันมาอีกครั้ง กระทั่งมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าเด็กชายสมใจเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเสียชีวิต จึงรีบไปดูที่เกิดเหตุ และพบว่าผู้ที่ จึงรีบไปดูที่เกิดเหตุและพบว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นลูกชายของตนเองจริงๆ ในเบื้องต้นตำรวจได้บันทึกตรวจสอบจุดเกิดเหตุไว้ เพื่อเป็นหลักฐาน ทางญาติไม่ติดใจในการเสียชีวิตของการเกิดอุบัติเหตุ จึงได้ให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครพ่งไล 16 จุดศรีเทพ นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรต่อโรงพยาบาลศรีเทพ และมอบศพให้กับทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป